สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวใหญ่พอสมควร จะว่าใหญ่ก็ว่าใหญ่นะ
ครับ
เล็กก็เล็ก
เห็นแล้วตกกระใจ
ครูพบกับรายการคุยชิวๆไม่ใช่
<laughs>
วัน
วันนี้มีประกาศแบน แอน
ลิสติก
restricted list อีกทีนึง โอ้โห แม่ง แบนต้องออกเน็ตด้วยฮะ banned list and restricted เนี่ย
ถึก
listed list พอเถอะ
เป็นภาษาพูดว่าไง
ก็คือ
แบง
บัดดี้ไฟ ไทยบัดดี้ไฟประกาศบอกว่า จะมีการ์ดบางใบใส่ได้ใบเดียว
อ่า ครับผม
บางใบห้ามใส่นู่นนี่
อ่า
บางใบปลดมาสู้กับภัยธรรมชาติทั้งหลาย
ครับผม
ที่เรียกว่า ล็อต <laughs> อะไรโดนบ้างเดี๋ยวก็ไป
เอาละ ก็คือเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามีทั้งหมดกี่ใบ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ย พี่มาย้ำตารางของที่ออกเดือนนี้ก่อนนะ วันพุธที่ 11 นะครับ มันจะออกเป็น
ครับผม
TD 04นะครับ ชิน ก็คือ STD 04เป็นดราก้อน อันนี้ เมื่อไหร่ที่เขามีสัญลักษณ์ TD เนี่ย คือ Trial คือเหมือน starter เนี่ยคือเล่นได้เลย
พร้อมเล่นเลย
พร้อมเล่นกล่องเดียวเล่นได้เลยเดี๋ยวถ้าจะให้
ครับ
full ก็ 2 กล่องเพราะว่าบางตัวให้มา 3 นะ
บางตัวให้มาหนึ่งด้วย
บางตัวให้มา เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีมั้ง TD อ่ะ
เดี๋ยวเรามาผ่าดูกัน
เดี๋ยวผ่านส่วนมากจะให้ 2 1 นี่มันจะไม่ใช่ TD มันจะ SS อะไรพวกนี้รู้สึกนะจำไม่ได้เหมือนกันวะ
เฮ้ยอันนี้ล่าสุดดูการ์ดเก่าการ์ดเก่าที่เขาให้มาให้ใบเดียว
เหรอ จำไม่ได้วะ
ที่เป็น reprint แต่การ์ดใหม่ก็คือเขาจะให้ขั้นต่ำสองอยู่แล้ว
อ๋อ basic การใหม่ใช่ไหมโอเค
ครับ
reprint ตอนนั้นให้อะไรวะ ให้อะไรชิ้นอันเดียววะ
มีนี่ด้วยมี อ่านึกชื่อไม่ออก
ช่างมาเถอะอ่ะเดี๋ยววันพุธที่10เป็นว่าพุธที่
11
11 นะครับ
ครับผม
มันจะออก ชิน TD 04เป็นดากล้วยนะครับ
ดากอน
ไม่มีไม่แก้กูหน่อยดิ
<laughs>
ดากอน เฮ้ยตากล้องหัวเราะไหมวะ
เสียงดังนะเสียงเข้าดังด้วยนะ
มึงอะดังกว่าเพื่อนเลยเนี่ยมึงอยู่ใกล้
ใกล้
<laughs>
ต่อไปพุธต่อไปพุธที่ 18 นะครับ
ครับ
จะเปลี่ยนมาเป็นแวนคอร์ด จะเป็นชุด V นะขีด L แล้วก็ TD 03 แล้วก็
กับ
V ขีด L TD ก็เปลี่ยนเป็น 04 จะเป็นอุลตร้ามัง วันพุธที่ 18 นะครับ
ครับ
อุลตร้ามังมี 2 แคนก็คือแคนพระเอกกับแคนตัวโกง
สองสายสองสาย
สองสาย
สองกล่อง 2 แบบ
อ่าครับผม
มีสายตัวโกงกับสายพระเอก
สายดาร์กอุลตร้าแล้วก็สายอุลตร้ามังธรรมดา
dark นี่คือ
ดาร์กอุลตร้าเนี่ยมันจะเป็นอุล
ไม่ dark นี่คือ ช่างมันเถอะอย่าเลย
ดำ มืด
กูจะไปลงล่างอย่างเดียวแล้ว
<laughs>
น้องๆดูเยอะไม่เอา
ไม่ใช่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 นะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ dark นะครับ dark นะครับต่อไปนะครับ
เอ้ย
ต่อไปเป็นพุธที่ 25 ปิดท้ายของเดือนนี้ มันจะของ บัดดี้ไฟท์ นะครับจะออก F F F I อ่ะ
F Fire
อ่า
F D D ที่เป็น D Dog อ่ะ
ครับ
แล้วก็01 and 02 ก็คือมี2แบบ
มาจาก Fighter Deck
Fighter คือเอารวมเก่าๆมารวมแบบว่าเอามาขย้ำ
เอาชุดเก่าที่มันเป็นของสายเนี้ยเอามารวมกันขย้ำแล้วเล่นได้เลย
ซื้อกล่องเดียว
กล่องเดียว
เก่งเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะเด็กเด็กพร้อมแข่ง
199 บาท พี่บอกเลยคุ้มมากแล้วมี
ใช่ ครับผม
ข้างหลังนี่มีสุ่มการ์ด
โอ้
เป็นแฟกเคยเห็นวันนั้นดูใช่ไหมพี่ให้ดูไปแล้วนะคลิปเก่าๆ
ใช่ครับให้ดูแล้วให้ดูแล้ว
สวย
เป็นสีขาวสีดำโหโคตรสวยเลย
อยากเห็นของจริงแล้ว
สีทองสีทองสีทองกับสีดำ
ไอ้สีทองของร้านกูลืมไป
อยากเห็นของจริงแล้ว
มีสุ่มหลังกล่องด้วย
สีดำไม่มีใช่ไหม
สีดำมี FD02 มีสุ่มแต่01ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่จะให้ดูรายละเอียดอีกทีนึงอ่ะ
อยากเห็นแล้ว
แล้วก็มันคือ199นี่มีสอง world ก็คือ Legend กับ
เน็ต
อ่าครับ
Darkness Dragon เล่นได้เลยสู้กับ meta สมัยนี้ด้วยเห็นบอกว่าน่าจะพอไหวเลย199เอง
Legend ก็จะเป็น Zodiac เป็น Zodiac ของที่มันเป็น Legend World กับ Star แล้วก็มันเป็น Dual Card ส่วนของ
อ๋อดูโอกาส
อยากรู้ว่าสู้ได้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวถ้าสู้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวไทยบัดดี้บอกว่าเฮ้ยเราออกของมารวม199เราลิสติกใบที่มันเก่งๆเพื่อให้พวกนี้จะสู้ได้ไม่อยากจะเชื่อว่าจะทำกันแบบนี้
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอ๋อแต่ว่าไอ้
จริงหรือเปล่า
ban list เนี่ยเริ่มวันที่13นะ
ครับผม
วันที่13นี่มันก็จะเป็นวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่
วันศุกร์ศุกร์ที่13โอ้โหฝันหวานไปเลยมึงศุกร์ที่13ฝันหวานทันเปล่าวะอ่ะไปดูอะไรมีอะไรมั้ง อ่ะเรามาเริ่มกันดูกันเลยดีกว่า นี่เลยเริ่มใช้นะครับเริ่มนะครับ วันที่13แหม พี่บอลไม่ยอมเขียนวันศุกร์โอเคศุกร์ที่13ก็ศุกร์ไหนวะศุกร์หน้าเลยนะ ศุกร์หน้าศุกร์ที่ 13ประกาศ
ครับ
ban list ของบัดดี้ไฟอย่างเดียวนะเงือกยังไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น
เงือกอาจจะโดนเพราะว่าแข่ง Discord ของบริษัทนี่เงือกเข้ามาเต็มเลยเตรียมตัวแล้วเงือกเก่งโคตรเรามาดูบัดดี้ไฟกันเลย
โอ้โห ผู้ที่เป็นอิสระ
เดี๋ยวนะ อ่ะอันเนี้ยปลดก็คือเมื่อก่อนมันใส่ได้ไม่ได้ไงจำได้ไหมวะไอตัวนี้ห้ามใส่เลยเปล่าวะ
รู้สึกว่าจะหนึ่งใบ
หนึ่งใบแล้วนี้ปลดนี่คือ ใส่ไปเลยกี่ใบก็ได้ครับ30-40 ใบนะครับ
เฮ้ยเกินสี่ใบไม่ได้
เฮ้ ยเขาให้แค่4ใบ นี่คือปลดอิสระก็คือใส่กี่ใบก็ได้แต่ไม่เกิน 4อันนี้เป็นของเตเต้
อ่า ครับผม อันนี้เป็นของ Chaos สาย
เคออสนี่เก่งตัวนี้ต้องใช้ใช่ไหม
ใช้ครับ ใช้เล่นคู่กับตัวนี้เลยเนี่ย
เอ้ยเคออสเราปลด2ตัวนี้เรา เห็นวันนี้คุยกันในร้าน พอสู้ได้เลยใช่ป่ะ
คิดว่าเก่งเก่งขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันสำคัญมากสองตัวนี้
พอปลดสุด แต่ก็ยังไม่ปลดหมดก็ยังไม่สูงสุด
ก็ยังมีตัวที่
พี่ก็งงแล้วว่าเอ๊ะทางบริษัทเขาย้อน X BT 04
ไอ X S S
เราปลดของ Chaos มาอย่างละ4ได้เลยถ้าใส่
ครับ
พี่ก็งงอันนี้นี่ลาไว้ของ
ของ
มัดโซไอ
จากพัดไฟฟ้า
สายฟ้าสายฟ้า
จักรพรรดิ พี่ก็งงว่าเอ๊ะก่อนหน้าเนี่ยทางบริษัทเขารี2ชุดนี้ขึ้นมา
คะแนน
นั่นแน่พี่ก็บอกพี่ก็คุยเฮ้ยคุณจะรีมันทำไมวะ อ๋อเพื่อการนี้มันจะปลดนี่เอง ปลดมาก็ใช้ร้านพี่มีขายนะครับตัวเนี้ยตอนนี้เขาขึ้นราคาเป็นกล่องละ135 บาทนะครับ นี่นะครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวพี่ปรับโฟกัสหน่อยนี่ X S 04-1 และ
ขีดสอง
XS 04-2 -1 ก็เป็นของจักรพรรดิ-2ก็เป็นของ
เคออส
Chaos ล่ะเราไปดูที่ ใต้ลิงก์นี่เลยไอ้ใต้คลิปนี่เลยพี่ทิ้งลิงก์ร้านพี่ละก็ไป search ที่ร้านพี่ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada หรือคุยที่เพจเอาต่อไปอีก2ใบเป็นไร
มันเป็น Magic World ครับแต่ว่าเป็นของเขาเรียกของกาก้า คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเขาห้ามใส่กับ
เอ้า
ห้ามใส่กับ flag Magic World ที่มันเป็นตอนนั้น
แล้วตอนนี้ใส่ได้แล้วอิสระแล้วนะ
ที่เอาไปเล่นกับสายไฟอ่ะสายจอมเวทไอ้นักร้องอะไรนั่นนะ
ไม่รู้ว่าปลดมาแล้วเก่งแค่ไหนไม่รู้เนาะ
อ่า ครับ
ยังไม่ได้ลองไม่รู้เหมือนกันวันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆต่อไปปลดมี5ใบนะ ต่อไปมีผลกับทุก flag ห้ามใส่ใน deck
อ่า
ก็คือ
แบนเลย
แบน
แบนไปเลย
มันจะเขียนทำไมให้ยุ่งยากวะ ก็คือมีผลกับทุก flag ก็การ์ดไหนมันไม่มี flag มันก็ เอางั้นกันแวนบัดดี้ชุดไหนมี flag ห้ามใส่นี่
ครับผม
มันก็คือ ห้ามใส่
อ่าห้ามใส่
แบนดูต่อไป
ต้องบอกไหมต้องบอกไหมเพราะว่าทำไมถึงแบน
ดูชื่อหน่อยบอกชื่อหน่อย บอกเก่งโคตรใช่ไหมทำ
ครับผม
เก่งไหม
มันเอาไปเล่นกับดักนักเน็ตดราก้อนเวิร์สายใหม่
อย่าไปต้องพูดมากมันเก่งใช่ไหม
เก่งโคตรเก่งเลยมันทำให้
มันโดนแบนแล้วช่างมัน
แต่ว่าเสาร์นี้ยังไม่แบนนะเฮ้ย
เอ้ยเสาร์นี้ยังเล่นได้
เสาร์นี้ไม่รู้จะมีคนจัดมาหรือเปล่า
ทิ้งทวนทิ้งทวน ทิ้งทวนทิ้งทวน
ไม่แน่ไม่แน่
เดี๋ยวมิสเตอร์เพมเขาเริ่มทวงการ์ดกลับมาแล้วนะครับมิสเตอร์เพมเริ่มหา Lost World มาลงนะครับโทรมาคุยกับพี่ อาจจะกลับมานะครับมิสเตอร์เพมใคร
อันนี้
ที่ไม่รู้จักมิสเตอร์เพมไปย้อนดูเก่าๆ 2-3 ปีก่อนเขาเคยได้แชมป์ระดับประเทศนะ แชมป์แบบ10 ขวบอะแล้วก็ไปแข่งกับผู้ใหญ่ได้ที่5ของประเทศอ๋อไร้กาด มันได้ตอนนั้นมันได้กี่ขวบ8 ขวบเองเนอะตอนนี้มันได้แชมป์อะ
ตอนนั้นเด็กมากเลย
มัน8 ขวบชนะเด็ก10 ขวบแล้วก็ไปแข่งกับผู้ใหญ่ได้ที่5ต่อไปใส่รวมกันได้ไม่เกิน4เช่นใส่ถ้าใส่นี่1ใบจะใส่นี่ได้3ใบถ้าใส่นี่4ใบไอ้นี่อดก็คือรวมกันแล้วเนี่ย4หรือจะ2
ครับ
2 1 3 3 1เข้าใจไหม
ครับผมอันนี้มันเป็นมังกรมิติ ที่เป็นสายหลักของ Chaos เอ้ยไม่ใช่ Chaos ผมพูดผิดของ Lost World
ล็อกเลยดิ
ควรจะใส่ขี้ละ1พอเฮ้ยไม่ใช่ ก็ดีไปอ่ะ4ใบพอเดี๋ยวมันเก่งเกินเก่งโคตรๆช่วงนี้ เอาไปอ่ะมีผลกับทุกแฟกอีกแล้วก็คือ
สแมัชคัชเชอร์
ถ้ามีดากอสใน deck
ถ้า flag ไหนมีดากอสดากอสเนี่ยมันจะมีทุก
อ่ะ
flag ทุก flag มันจะมีดากอสอยู่แล้วมีถ้าเกิด flag ไหนใส่ดากอสก็คือห้ามใส่ใบนี้
มีคำว่าดากอสใช่ไหม
มีเป็นเขาเรียกเผ่าดากอส
มีเผ่าดากอสสักใบหนึ่งแค่ใบเดียวก็ห้ามใส่นี่นะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ใส่ไปตามสบายสบาย
ได้ได้เลยใส่ได้เลย
มันต้องมีผลอะไรสักอย่างนี้เรายังไม่ได้เล่น combo นะไอ้ 20 คีเนี่ย
คืออันเนี้ย ที่คิดไว้ก็คือตัวใหม่อ่ะตัวใหม่ที่มันเป็นกาก้าตัวใหม่มันเป็นดากอนเหมือนกันมีความสามารถบวกคี ให้กับ อาวุธด้วยแล้วก็ให้กับ monster ด้วยแล้วความสามารถของใบเนี้ย ไม่สนว่า
ใบเนี้ยเหรอ
คู่ต่อสู้จะ damage เท่าไหร่จะยิง damage คู่ต่อสู้ตามจำนวนคีของ
20
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ยิง damage คู่ต่อ
ไอ้ไม่ใช่เอาพี่จำผิดนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้ตอนพี่บอลทำรูปมาพี่อ๋อคี20 เฮ้ยพี่ขอโทษ
อันเนี้ย มันจะยิงตามผลรวมของ critical ของ monster หนึ่งตัวที่เราเลือกมากับอาวุธหนึ่งใบที่เราเลือกมารวมกันยิงเป็นความเสียหายไปเลย
ก็ประมาณ3 4 5 6 7 แล้วแต่
อย่าง ตอนที่เราคุยกันตอนนั้นนะที่เป็น TD04 อ่ะมันบวกคีไปถึง4ถึง5ได้เลยแล้วบวกกับอาวุธอีกรวมกันแล้วยิงใส่ลายคู่ต่อสู้ใช่ครับ
ก็6 7 คี ตายก็ดี
อาจจะเกินด้วย
ไปแต่ก็ไม่ก็แรงอะใช้ได้แต่ไว้ปิดเกมแบบเซอร์ไพรส์ต่อไป หากใน deck มี Lost World ก็คือปกติ deck เราจะไม่มี Lost World ใช่ไหม
ครับผม
แต่ถ้าใครอยากแปลงร่างเป็น Lost World เราก็ต้องใส่ flag ตัวนี้ไป1 หรือ2ใบใช่ไหม
อ่า ครับผมใช่แล้ว
ขอบคุณไทยบัดดี้ไฟ
เมื่อไหร่ที่เราใส่ใบนี้เข้าไปนะครับ
มิซิเลียจะใส่ได้ไม่เกิน2ใบ
ได้แค่ไม่เกิน2จะใส่1หรือ2ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ Lost World อะ
ก็ใส่กี่ใบก็ได้
ใส่แม่งไปเลยแต่ถ้ามีเมื่อไหร่บอกนะ2นะต่อไป อันนี้มีผลกับทุก flag ใส่ได้ไม่เกิน1อ่ะ คือพวกเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือ <laughs> จะเขียนให้มันยุ่งยากทำไมวะนี่คือตามแบบไทยบัดดี้มาใช่ป่ะบอล
อันนี้
ตามมาครับตามมา
ก็คือใส่ได้อย่างระบายง่ายๆใช่ไหม
อันนี้เป็นตัด
สรุป
phase ของ Legend World ไม่ใช่ตัด phase ผู้ผิดตัดเวท
ตัดเวท
ตัดเวทของ Legend World
โมบอกเลย deck ไหนมีตัดเวทนี่โคตรเก่งดูดีๆดูไปเลยนะพี่ก็ไม่พูดมาก ปึ๊บต่อไป flag เริ่มต้นเป็นดากอนไอ
ใส่ได้ไม่เกิน1ใบ
จะใส่นี่ได้แค่ใบเดียวนะครับ
อันนี้ของเก่า
เอามีอยู่แล้วใช่ไหมเก่าอยู่นะ
ยังมีใช่ใช่อ่ะยังมี
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
มีแล้วงั้นข้ามไป แล้วมึงทำมาใหม่ไว้บอล
ก็บอกว่ายังมีผลอยู่
จ้ะ ขอบคุณ
อันนี้เหมือนกันของเก่ายังมี
จ้ะ
อันนี้ของเก่าเหมือนกัน
ผลอยู่
อ๋อใส่ได้ไม่เกินที่บอกว่าเคออสแบบว่าเจ็บใจมานานก็คือ
ครับผม
เนี่ยโดนตั้งแต่เซตแรกๆใช่ป่ะ
โดนเรียงเลยจากใส่ได้เต็มเหลือใส่ได้ 2 ใบแล้วก็เหลือใส่ได้ใบเดียว
เนี่ยเซตแรกๆเลยเนี่ยจน ตอนนั้นเคออสค้ำฟ้าเลยนะ
ครับ
น่าปล่อยมาเจอ Lost World ว่ะ
แต่เซตนี้นี่โคตรเก่งนะทำให้หงาย flag ได้เร็วมากเลยเซตพวกเนี้ย
เจอ Lost World นี่รู้เรื่องแต่มันจะเร็วกว่ามา Lost World มาเปล่าวะ
ถ้าคิดว่ามันฟูฟูแบบไม่โดนแบนเลยมันน่าจะทำได้ใน
จะเร็วกว่าไหม
turn เดียวนะ
ต่อไปเลยถ้า flag เริ่มต้นเป็น
ห้ามใส่ Chaos
Chaos
ห้ามใส่อันนี้ก็ของเก่าเหมือนกัน
ก็คือ Chaos ห้ามใส่นี่ก็คือห้ามใส่กับ Chaos แล้ว
ครับผม
กูจะใส่ไปทำไมวะ
โดนมานานแล้วเก่งมันเก่งมันเก่ง
ไม่ถ้าไม่ใช่ Chaos กูจะใส่ไปทำไมวะ ต่อไปห้ามใส่ใน deck เดียวกันก็คือ2ใบนี้นี่ของเก่านี่ จำได้เก่ากึกเลยห้ามอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่
ครับ
ต่อไป flag เริ่มต้นเป็นคาตานะ
ถ้ามีกระดิ่ง
ถ้าเกิดเราใส่กระดิ่งคังุย่าในนี้เราจะใส่ตัดเฟสได้แค่
อันนี้ของเก่าปะเนี่ยคุณเนี่ย
ตัดเวทได้หนึ่งใบ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าใส่กระดิ่งใส่ได้ตัดเวทได้ใบเดียว
ยังคงมีผลอยู่
โอเคแหมของเก่าซะเยอะ
หมดแล้ว หมดแล้วครับ
หมดละ
แล้วอันนี้คนเขางอนกันด้วยนะว่าตัดเวทของแต่ละเวอร์เนี่ยโดนตัดหมดเลยยกเว้นเคออส
<laughs>
คนเอ้ยไม่ใช่เคออสผมพูดผิดแล้วลอสเวอร์
อ๋อ
คนอื่นโดนกันหมดเลยยกเว้นลอสเวอร์
เดี๋ยวเราไปสรุปกัน เราก็ย้ำนะครับที่เราอ่านมาพวก ban list ติดแบนต่างๆเนี่ย
ครับ
เริ่มใช้วันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม
พฤษภา
65 นะครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนไปเราจะย้ำอีกทีทุกพุธต่อไปนี้นะพุธหน้าเราออกการ์ดทุกพุธเลย พุธที่ 4 ออก
11 11
ไอ้ทุยพุธที่ 11 ไม่ผิดวันไม่ใช่ร้านพี่
ครับผม
พุธที่ 11 ออกอะไร
ชินที่ดี
ชินทีดี
สี่
04
04
กาก้าสายใหม่
แล้วก็ พุธที่ 18 ออกอุลตร้ามังของแวนการ์ด
ครับ
พุธที่ 25 กลับมาออกบัดดี้ไฟ
FD
FD เป็นชุดเก่าๆ รวม 199 บาทเก่งโคตร ลืม บอกว่า
Fighter Deck
TD ที่ออก TD 04 ของชิน TD 04 135 อุลตร้าแมนเท่าไหร่วะ
145
145 แล้วก็ชิน TD เฮ้ย
เอ้ย
ชิน FD
FD
FD FD
199 บาท พูดเองงงเองไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
แค่นั้น
ไปแล้ว